สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ ข่าวสั้นแปดเหลี่ยมทีวีนะครับ เราวันนี้เราได้รับรายงานมาว่าพบปัญหาสังคมรูปแบบใหม่ วันนี้ เจอวัยรุ่น กลุ่มหนึ่ง ไป เต้นอยู่ที่สะพานสังฮี ก่อความวุ่นวายแล้วก็เสียงรบกวนชาวบ้านนะครับ เราไปชมภาพจากคุณจรูนรูดครับผม
I go by the name of C L of twenty-one. It's been a long time coming, but we here now. And we about to set the roof on fire, baby. Uh-oh. You better get yours, 'cause I'm getting mine.
You better ring the alarm. We twenty-one.
Coming, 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 다른 세상으로. 지겹기만 한 고민은 이제 등을 지고 랄랄랄라 다시 걷는 나의 콧노래로 하하하하 다시 널 비웃지 못하도록. Now let's 춤을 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 춰 영원하게 down. 보다 큰 꿈을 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 꿔 세상은 내 맘대로 다 할 수 있기에 큰 자유를 위해 tonight tonight oh. 내 눈빛이 빛나는 별들도 내 심장 속을 태우는 저 불빛도 영원하진 않겠지. 거리를 건너지. Yeah.
미미미미미미 미치고 싶어 더 빨리 뛰뛰뛰뛰뛰뛰 뛰고 싶어 저 높은 빌딩 위로 저 푸른 하늘 위로 크게 소리리리리리리리 치고 싶어. You got the fire 나의 가슴을 쿵쿵쿵. You gotta drop it like it's hot. 지금 멈추려 하지 마. Ooh that fire 네 머릿속을 뿜뿜뿜. I gotta drop it like it's hot. 멈추려 하지 마.
Get up, get up, get up. 몇 번 넘어져도 믿었던 세상이 날 또다시 배신해도 나나나나 절대 울지 않아 바보처럼. 어머머머 내 숨 떨지 마라 남들처럼. 내가 저 끝까지 데려갈게. Follow follow me. 숨이 차오를 만큼 달려주는 나의 가슴이 왠지 난 싫지만은 않아 재밌죠. 겁내지 마라 let it go. 보다 더 나은 내일로. Let's go.
눈빛이
나는 별들도 내 심장 속을 태우는 저 불빛도 영원하진 않겠지. 버리를 건 없지. 미미미미미 미치고 싶어. 더 빨리 뛰뛰뛰뛰뛰뛰 뛰고 싶어. 저 높은 빌딩 위로 저 푸른 하늘 위로 그래서 디디디디디디 미치고 싶어. Switch it up.
วันนี้เราเอาตลกมาใส่ตะแหลด
ตอนแดดใส่ตะเลด
อะไรเออ อาหารที่นี่เรียบหอยเน่าของแพง แม่ค้าไม่สวย ที่นี่ไม่มีครับ
ครับ
นี่ตลกหน้าใหม่ครับ นี่หลานผมเองครับ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ มาจาก ซอยอาจารย์เซ็งนะ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ตลกหน้าใหม่ครับเล่นเป็นสุภาพการใดขออภัยนะครับ
ต่อไปเป็นข่าวสั้น นายกขึ้นเครื่องบิน เดี๋ยวครับ มีรายงานข่าวเข้ามา จากคุณกิมมิกนะครับ รายงานสดจากเกาะกาลาปากอส เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่าทึ่ง เราไปชมภาพกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Octagon Animal วันนี้เราจะพาไปชมเป็น Hot News ครับ ข่าวด่วนตามผมมาเลยครับ เราจะไปสัมภาษณ์ แบบว่าตัวละคร <laughs> ใน ในเป็นที่เป็นมัสคอตของมหาลัยศิลปากรนะครับ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์เขาว่าเขารู้สึกไงที่ได้เป็นมัสคอตให้แก่มหาลัยศิลปากรครับ ตามผมมาเลยครับ ซูมนี่ อ่า พี่ครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับพี่ แล้วช่วงนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ที่ได้เป็น มัสคอตให้แก่โรงเรียน มหาลัยศิลปากรครับ พี่ครับเราผมก่อน
อย่าเข้าอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวก็ตก ทำต่อทำต่อ
ผมคิดว่าพี่เขาคงไม่ค่อยอยากคุยกับเราครับ เขาต้องการใช้ชีวิตส่วนตัวกับครอบครัวของเขาครับ ถ้าดูจากทางนู้นนะครับ ยังมีตัวที่หนึ่งเมื่อกี้เพิ่งลงน้ำไปครับ แล้วมีตัวที่สอง แล้วก็ยังมีตรงนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาดิ ไม่ต้องกลัวครับ พี่ผม
ซูมภาพอยู่ครับ
พี่ผมใจดีไม่ต้องกลัวครับ ใจดีใจดี วันนี้เราจะมาชักภาพร่วมกันกับพี่เขานะครับ พี่ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาสัมภาษณ์พี่ใหม่นะครับ อ้าวพี่บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ไปครับวันนี้ Hot News เราต้องรีบอัด
กล่าวปิดรายการก่อน
ปิดรายการครับ ติดตามชมได้ใหม่ในรายการ Octagon TV
ขอบคุณสำหรับรายงานจากคุณกิมมิกครับ ต่อไปมา รับฟังข่าวกีฬา ฟุตบอลคิงส์คัพ ทีมชาติไทยเฉือนชนะสิงคโปร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากฟรีคิกของทีสุดสมเกียรติ และผลอีกคู่หนึ่งเดนมาร์กแชมป์เก่าชนะโปแลนด์ สามหนึ่ง ชมภาพได้ทางช่องอื่น วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ